ตอนนี้ก็แอบหนีมาเที่ยวตอนดึกตื่นเต้น คือร้านก็ ถ้าพูดถึงที่ตึกนะคะ อันนี้เนาะ ร้านปิด ปิดกันหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นกันว่าเป็นยังไง อ่า มาถึงแล้วค่ะ เฮ้ย มีร้านข้าวเปิด ตรงนั้นตรงนู้น เห็นไหม อ่า แต่ว่า จุดประสงค์เราเราอยากไปมาด เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ไปมาดไปดู ไปหาอะไรกินดู กินเล่นๆเนาะ ร้านก็มีเปิดอยู่นิดหน่อยอยู่นะ แบบว่าเหมือนแบบเหมือนพนักงานที่เขาเลิกงานดึกๆแล้วเขามาอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้ว มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง ได้โกโก้ ทำเอง ตื่นเต้นมาก แล้วก็เขามีน่ารักจัง อันนี้เป็นอาหารค่ะ แล้วก็ให้เขา ช่วยเวฟให้ด้วย ร้านนี้บริการดีมาก นี่ เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ต้องมาชิมกันดู บ๊ายบาย